รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิงห้าวาไรตี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับพี่ไข่มุกพรรณราย รายการบันเทิงห้า วาไรตี้นะคะ และวันนี้นะคะ เช้าสดใส วันนี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยนะคะ แล้ววันนี้นะคะพบกับละครสะท้อนสังคมสื่อคุณธรรมเรื่องเทพพิทักษ์คุณธรรม ไปรับชมกันเลย
จงไปตามหาเทพพิทักษ์ทั้งสี่ตามที่แจ้ง
งานนี้ต้องใช้เทพพิทักษ์เด็กเด็ก
และชอบกันชมตอนนี้ฝ่ายอาธรรมสร้างแต่เรื่องและปัญหาเพื่อจะครอบงำโลกนี้ให้มีแต่ความมืดมน
พวกเราเหล่าเทพพิทักษ์อาธรรมก็ต้องคอยรับมือ
ศัตรูในความมืดและจ้องทำลายครอบงำเด็กๆ
ตอนนี้พวกอสูรฝ่ายอาธรรมจับเด็กไปแล้วแต่พวกเรายังหาทางช่วยไม่ได้
พี่ชายกระจุนตะเวนมานะก็วาวัง
ใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำ
เอาล่ะ พวกเจ้าไปทำภารกิจนี้ให้เสร็จสิ้น
ครับผม
สัญญาณเตือนว่าผู้ที่ถูกเลือกน่าจะอยู่แถวนี้
พบผู้ที่ถูกเลือกแล้ว
ขอให้จำตามแผนนะรีบไปปฏิบัติภารกิจที่หนึ่งน้องด้วยได้ไหม
เค
เธอเล่นเกมอะไรอ่ะ เกมใหม่ล่าสุดเทพพิทักษ์สนไหม
สน
ถ้าเช่นนั้นก็ต้องทำตามกติกา
เธอคือผู้ที่ถูกเลือก
เลือกที่จะได้เล่นเกมนี่เหรอ
ใช่ เอาล่ะ สแกนเข้าสู่เกมภารกิจที่หนึ่งสำเร็จแล้ว
แต่เราต้องตามหาผู้ที่ถูกเลือกให้เจออีกสองคน ฝ่ายนักล่าอาธรรมอยู่แถวนี้
ตายละ สายแบบนี้คนที่นัดไม่มาแน่เลย เลทมาตั้งสามสิบนาทีแล้วเนี่ย
มาสายแต่ก็รอนะ
เออคือพี่ที่นัดไว้เหรอคะ
ใช่
แล้วที่พี่บอกจะไปแคสงานนี่ที่ไหนคะ
ตามมาสิ
เราสามคนรีบไปปฏิบัติภารกิจที่สอง
เด็กผู้หญิงคนนั้นคือผู้ที่ถูกเลือก ไปไปเราต้องรีบไปตามอย่าให้รู้ตัว
แล้วหนูต้องเตรียมเอกสารอะไรในการสมัครบ้างไหมคะ ช่วยด้วย ปีศาจ
เทพพิทักษ์ไปหา
แน่จริงก็ตามข้ามา
น้องเป็นใคร แล้ว พี่เป็นอะไรเนี่ย
หนูว่าพวกเรารีบออกจากที่นี่กันก่อนดีไหม
ถ้าอย่างนั้นเราไปหาที่นั่งพักคุยกันดีไหม
ก็ดีนะ พี่รู้สึกดีไหม
อ๋อ โอเคแล้วแหละ แค่งงๆนิดหน่อย ช่างมันเถอะ น้องสามคนมาเดินเล่นห้างนี้ประจำเหรอ และยังแต่งตัวแปลกๆอีกด้วย ไม่ตอบ อืม เล่นเกมอะไรกันน่ะ ดูน่าสนุกจัง
พวกเราเล่นเกมใหม่ เกมเทพพิทักษ์พี่อยากเล่นไหม
ฟรีมะ
พี่คือผู้ที่ถูกเลือก
เกมฟรี และขอบคุณที่เลือกพี่นะจ๊ะ
กฎคือพี่ต้องสแกนนะ
เคจ้า
ภารกิจที่สองสำเร็จ ภารกิจที่สองสำเร็จ ง่ายดาย
ข้าเชื่อว่าเด็กๆและทุกคนชอบเล่นเกมเลยจูงใจผู้ที่ถูกเลือก
สังคมเปลี่ยน ตอนนี้ทุกอย่างก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น
เรารีบกลับฐานไปอัปเกรด เทพพิทักษ์แก่พีสตาร์ท
ตอนนี้ฝ่ายอาธรรมส่งสมุนมาติดตามเพื่อให้ภารกิจล้มเหลว
เราทั้งสองรีบทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จ
ขอให้พี่ทั้งสองปลอดภัย
พวกเธอสองคนเดินตามเรามาทำไม มีอะไรเหรอ
เธอทำกระเป๋าตังค์ตกหรือเปล่า
เดินแทบไม่ทัน เดินซะเร็วเลย
อืม ของเราจริงๆด้วย ขอบใจนะ
เปลี่ยนเป็นขนมแทนดีกว่ามั้ง
ได้สิ ทำไมพวกพี่แต่งตัวแปลกจัง
ไม่มีอะไร หยุดก่อน
นักล่าอสูร
ไปไปรีบไปกันก่อน เดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเอง
Fight!
ไป ไปทำภารกิจของเจ้าให้เสร็จสิ้น ส่วนเจ้าไปอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ให้ดีกว่าเดิม
เออพี่เธอไปไหนแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ หิวแล้วมีอะไรกินบ้าง
สรุปไปทำอะไรมามาถึงก็หิวเลย
ไม่มีอะไรอ่ะเล่นเกมกันไหมเกมนี้กำลังสนุกสนไหม
เกมอะไร
เกม ผู้พิทักษ์กำลังฮิตเลยสนใจไหม
ไม่เอาอ่ะหนูไม่ถนัดเกมต่อสู้
สัญญาณเตือนอสูรไปแถวนี้ รีบสแกนเร็ว
ไม่เอา
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา และแล้วภารกิจการตามหาผู้ที่ถูกเลือกแค่สองคน
งั้นกลับไปอัปเกรดเทพพิทักษ์แก่พีตัส
แค่นี้ก็จะมากเกินไป ตามที่ข้าสั่ง เจ้าจงอัปเกรดมันให้น่ากลัวกว่านี้
แม่ข่าวว่าฝ่ายอสูรสร้างปีศาจอสูร
เดี๋ยวพวกเราจะไปสืบติดตามและแจ้ง
อืม เอาละเจ้าทั้งสองจงไปปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเช่นนั้น เจ้าจะต้องรีบอัปเกรดผู้พิทักษ์ทั้งสอง
ครับผม
ตอนนี้ฝ่ายอธรรมทำการอัปเกรดปีศาจอสูร
ต้องรีบอัปเกรดเทพพิทักษ์ทั้งสอง
น่ากลัวมากเลย
หวังว่าผู้ถูกเลือกทั้งสองจะปฏิบัติหน้าที่ในการปราบเหล่าอธรรม
มีขาวย่อมมีดำ มีธรรมะและย่อมมีอธรรม มีสว่างและย่อมมีมืด ทุกอย่างคือสัจธรรม ดังนั้น เจ้าจะต้องรีบตามหาเทพพิทักษ์ที่เหลืออีกสองคนให้เสร็จ
รับทราบค่ะ
Fight! Fight! Fight!
ฝากไว้ก่อนนะ
แย่แล้วปีศาจตรงนี้อัปเกรดพลังรุนแรง
มาขอความช่วยเหลือที่ฐาน
ไปช่วยกันเถอะ
Fight!
ข้าเทพพิทักษ์คุณธรรม ขอใช้ไฟบรรลัยกัลป์ ปราบอสูรปีศาจ
ฝากไว้ก่อนนะ
ตอนนี้เจ้ายังต้องฝึกพลังและอัปเกรดผู้พิทักษ์ทั้งสองอีกเยอะ
ครับราชินีเอเชีย
ครั้งนี้พ่ายแพ้
ข้าได้สร้างศูนย์ที่โหดร้าย ขึ้นกว่าเดิม
ฝ่ายอธรรมต้องชนะ ความน่าสะพรึงกลัวแห่งรัตติกาลปีศาจตัวใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว
ปีศาจแห่งรัตติกาล ได้กำเนิดเกิดขึ้นแล้ว
จงทำให้โลกนี้เป็นแต่ความน่ากลัวสยดสยอง โดยเฉพาะไอ้พวกเด็กที่มันเอาแต่ใจ ดื้อ เจ้าจงไปจับเด็กดื้อพวกนั้นมาให้ข้า จะลองทำไมเด็กดื้อทั้งหลาย
พวกเด็กดื้อก็ต้องเจอแบบนี้
จงทำให้พวกมันกลายเป็นพวกของพวกเรา โดยสาปมัน ให้ไปตามเราอีพวกเด็กดื้อทั้งหลายมาเป็นพวกเดียวนี้
เด็กดื้อต้องโดนแบบนี้ เด็กดื้อต้องโดนแบบนี้
พอได้แล้วนะระดาแม่หมดเงินไปหลายบาทแล้วกลับบ้านดีกว่า
ไม่เอาหนูไม่กลับหนูจะเล่น
อ่ะ สุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปทำธุระก่อนเดี๋ยวแม่มา
เด็กเอาแต่ใจดื้อต้องมาแบ่งพวกเรา เล่นด้วยคนสิ ก็ได้แล้วเธอชื่ออะไรหรอ เราชื่อปิม ฉันชื่อมาลิน เราชื่อระดา เล่นวิ่งไล่จับกันไหม โอเค สัญญาแจ้งเตือน จงไปจัดการสกัดเด็กทั้งสอง
พาตัวเด็กทั้งสองมาด้วยแต่ระวังอสูรด้วยนะ
ธรรมะย่อมชนะอธรรม
ฝากไว้ก่อนเถอะข้าจะเอาเกตปีศาจของข้ามาสู้กับเจ้าไปกลับฐาน
ปล่อยหนูนะ ช่วยหนูด้วย
เด็กโง่ ร้องดังแค่ไหนก็ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
ดูแล้วเราต้องใช้ร่างเด็กคนนี้ให้กลายเป็นปีศาจแล้วไปจัดการพวกเราเทพิทักษ์
จงจัดการพวกเด็กพวกนี้ให้มันกลายเป็นปีศาจให้หมดมาเป็นพวกของเราน่ารำคาญเสียงร้องไห้ จงจัดการเด็กคนนี้ให้มันกลายเป็นปีศาจที่น่ากลัวแห่งรัตติกาล ข้าจะอัปเกรดปีศาจให้มาทำลายล้างพวกเจ้า
ฝ่ายธรรมะต้อง แพ้ฝ่ายอธรรม
ติดตามตอนต่อไปในครั้งหน้า ฝ่ายธรรมะจะแพ้ฝ่ายอธรรมหรือไม่ โอ้โห สนุกมากเลย มีทั้งเอฟเฟกต์ต่อสู้สนุกจริงๆนะคะ แต่ก็สอดแทรกด้วยคุณธรรมนะคะ และไปพบกับอีกหนึ่งกิจกรรม หนูน้อยนักรีวิว น้องเพนะคะ ก็จะมารีวิว ชิมช็อป เที่ยว และกิจกรรมครั้งนี้จะพาไปช้อปปิ้งแบบเพลิดเพลินนะคะ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเพหนูน้อยนักรีวิว ชิมช็อปเที่ยว และตอนนี้อยู่กับพี่โพสด้วย อยู่ที่ร้านไทยฟอร์ไทย Local and Co ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานชั้นสอง
สวัสดีค่ะหนูน้อยนักรีวิว เป็นยังไงบ้างคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านไทยฟอร์ไทย Local and Co
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูอยากสอบถามว่าเออสินค้าของช็อปเนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
สินค้าของพี่นะคะ เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ และภายในร้านของพี่นะ ยกมาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย เป็นผู้ประกอบการรายย่อยมาอยู่ในร้านนี้ร้านเดียวเลยค่ะ
ถ้าเช่นนั้นผู้ชมทางบ้านและน้องเพมาชมสินค้ากันเลยค่ะ
ตามมากันเลยค่ะ พี่เชื่อว่าน้องพลและน้องเพเนี่ยจะต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอนเลยค่ะเพราะนี่คือโซนขนมอบกรอบ
ว้าว
นี่เลยขนมคองแคงอบกรอบที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติค่ะ จากแบรนด์เล็กจนโต และไปต่อกันที่เมนูประจำชาติไทยของเราก็คือเมนูผัดไทยค่ะ อันนี้ง่ายมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ มีถึง สอง รสชาติเลยแน่มีทั้งรส original ที่น้องๆทานได้ แถมถ้าน้องๆอยาก advance ขึ้นมาหน่อยอยากทานเมนูเผ็ดๆพี่ก็มีรสชาติรสจัดจ้านที่แซ่บซี้ดส่วนแน่นอนค่ะ วันนี้พี่จะพามาอยู่นี่เลย ตู้แช่อาหารทะเลที่ยกทั้งมหาสมุทรไปอยู่ในตู้นี้ค่ะ จะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลย นี่ปลาอินทรีแดดเดียว พี่ยังมีนี่ค่ะปลาอินทรีสดที่นำไปทำได้หลากหลายเมนูเลยปลาสลิดของพี่เนี่ยมีไข่ทุกตัวเลยค่ะและที่สำคัญนะทอดกรอบๆทานกับข้าวต้มนะคะ แน่นอนเลยว่าฟินมาก นี่ค่ะพี่มีทอดมันปลาอินทรีไม่เหมือนใครเนื้อแน่นแน่นอนค่ะโดนทุกคำเลย และนี่ค่ะโซนเครื่องดื่มกับน้ำข้าวกล้องแบรนด์ Healthy Life ค่ะ ที่มีหลายรสชาติให้เลือกสรรเลยนะคะ ทั้งรสฮันนี่อัญชันมะนาวค่ะ และในมือพี่เลยรสลิ้นจี่หรือจะเป็นรสพันธุ์ให้เลือกทานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แค่เปิดตู้ก็พร้อมทานเลย และมาต่อกันที่มุมเครื่องหอมค่ะน้องๆค่ะ จากแบรนด์ไอดูมีทั้งโลชั่นน้ำหอม และสเปรย์น้ำหอมให้น้องๆฉีดกลิ่นฟุ้งหอมแถมยังมีให้เลือกสรรหลายกลิ่นด้วยนะคะ และมาต่อกันที่ของใช้กันนะคะ จากแบรนด์แฮวอนค่ะ ที่มีทั้งเซรั่มทาหน้า เหมาะกับน้องๆหนูๆสามารถทาได้นะคะ เพื่อความกระจ่างใส นี่เลยค่ะที่อยากแนะนำยาสีฟันแฮวอนค่ะ บีบนิดเดียวจริงๆนะคะทำให้ฟันขาวกระจ่างใสลดคราบชากาแฟด้วยนะคะ และนี่ค่ะ หัตถกรรมชุมชนที่มีทั้งผ้าทอสุดเก๋ไม่เหมือนใครสวยไหมคะเด็กๆ และพี่ยังมีนี่ด้วยนะคะ หมวกย้อมคามค่ะ อ่ะ น้องโพสลองใส่ดูค่ะ เป็นย้อมคามแท้เลย และน้องเพคะอันนี้เหมาะกับหนูมากๆเลยค่ะ ผ้าคลุมไหล่สุดเก๋ที่เป็นผ้าย้อม น้องเพลองใส่ดูได้นะคะ เป็นไงคะ สวยและเก๋หล่อไม่เหมือนใครด้วย
โอ้โหของเยอะขนาดนี้ หนูน้อยนักรีวิวแบบน้องเพก็ต้องไปช็อปกันแล้วไหม
นี่ค่ะตาต้าช็อปให้สนุกนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปช็อปกันเลย น้องเพช็อปขนาดนี้ ราคาจะเท่าไหร่กันเชียว จ่ายเงินค่ะ
ช็อปสนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกมากเลยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณไทยฟอร์ไทยโลโก้แอนด์โคศูนย์การค้าโรบินสันรัชตาหิตสมานชั้นสองอย่าลืมมาช็อปกันนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับน้องเพ บ๊ายบาย
โหเสียดายเวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการบันเทิงห้าวาไรตี้และพี่ไข่มุกพรรณราย พบกันนะคะ บ๊ายบาย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ช่วยกันพักช่วยกันพักเอาพ่อช่วยกันพักช่วยกันพักเอานะคะพี่ยายาจะพูดอะไรไหมคะ ก็วันนี้ขอ Happy Birthday นะคะสำหรับพ่อพีแล้วก็น้องลิเวียนะคะ ก็ขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะ